ใครที่ยิง ad แบบ Conversion ต้องดู เพราะว่าในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีให้คุณเนี่ยติดตั้ง Pixel ID หลาย ๆ อัน ไปในเว็บไซต์อันเดียวได้ เผื่อวันดีคืนดีเนี่ย Facebook มาแบนบัญชีโฆษณา หรือว่าแบนบัญชีธุรกิจเราเนี่ย เราจะได้มีข้อมูลสำรองไว้ ถ้าใครอยากจะรู้เนี่ยมาดูกันเลย สวัสดีครับ ผมบอลครับ ใครที่ยิง ad Facebook เนี่ยก็ต้องมีความกังวลใช่ไหมว่าวันดีคืนดีเนี่ย Facebook จะมาแบนบัญชีธุรกิจของเราหรือเปล่า หรือว่าแบนบัญชีโฆษณาของเราไหมใช่ไหมครับ ซึ่งถ้ามันเกิดเรื่องอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยถือว่าซวยเลย เพราะว่าข้อมูลที่เราอุตส่าห์ยิง ad มานะครับหลายตังค์นะเราเสียเงินเก็บข้อมูลลูกค้ามาเนี่ยมันจะหายไปในพริบตานะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีให้คุณเนี่ยลดความเสี่ยงนะครับเหมือนเป็นการ backup ข้อมูลไว้หลาย ๆ ที่นะด้วยการที่เราเนี่ยติดตั้ง Pixel ID หลาย ๆ ตัวไปในเว็บไซต์อันเดียวนะครับถ้าเราเนี่ยมีข้อมูลเก็บไว้หลาย ๆ ที่เนี่ยคืออย่าง Pixel ID อันนี้ที่อาจจะผูกกับบัญชีนี้อาจจะโดนแบนไป เราก็ยังจะมีข้อมูล backup ไว้ที่ Pixel ตัวอื่นนะครับก็ให้เราเนี่ยสามารถเอามายิง ad ได้นะครับต่อเนื่องกันเลยไม่จำเป็นต้องสร้างใหม่นะครับแล้ววิธีที่เราจะทำนะครับเราจะทำผ่าน Google Tag Manager นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักเนี่ยผมอธิบายสั้นๆ Google Tag Manager เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนกันที่เราเนี่ยเขียนโค้ดเข้าไปที่หลังบ้านเว็บไซต์โดยตรงนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดนะเราก็เพียงแค่เอาโค้ดเนี่ยของ Google Tag Manager นะไปแปะที่หลังบ้านของเว็บไซต์ที่เราใช้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีว่าทำยังไงเนาะมันจะเป็นเหมือนตัวกลางระหว่างเว็บไซต์ของเรากับ Pixel นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะรู้ว่าทำยังไงนะครับดูคลิปนี้จนจบเลยนะครับมาดูกันเลยโอเคครับสำหรับขั้นตอนแรกก็ให้เราไปที่ Google Tag Manager นะครับเราก็พิมพ์ไปได้นะครับ Google Tag Manager ตัวนี้ครับ กดไปแล้วก็กดเข้าไปเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครเนี่ยมีบัญชีกับ Google อยู่แล้วนะครับก็สามารถแบบ sign in เข้ามาได้เลย มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับเป็นหน้าแรกนะให้เราเนี่ยสร้างบัญชีขึ้นมานะครับสำหรับการใช้ Google Tag Manager นะให้เราเนี่ยกดตรงนี้ครับ Create Account แล้วเราก็ใส่ไปตรง account name นะครับอันนี้คือเป็นชื่อแบบเหมือนชื่อให้เรารู้เฉยๆว่าอันนี้ที่เราจะทำน่ะมันเกี่ยวกับร้านไหนหรือว่าเพจไหนของเรานะครับก็ยกตัวอย่างไปเป็นแบบบอลก็ได้นะครับบอลเทสอันนี้ก็คือเป็นชื่อร้านของคุณนะแล้วก็ข้างล่างเนี่ย country ก็เป็นประเทศนะเป็นประเทศไทยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็คือมาตรงนี้นะครับ container setup ก็คือแบบเหมือนเป็นชื่อร้านของเราอีกทีแล้วกันนะอันนี้คือเป็นบัญชีนะครับชื่อบัญชีเนาะแล้วเนี่ยเป็นเหมือนชื่อร้านหรือชื่อเพจอีกทีหรือว่าชื่ออะไรก็ได้นะครับให้คุณจำได้แล้วกันว่าที่คุณจะใส่โค้ดเข้าไปเนี่ยมันเกี่ยวกับร้านไหนหรือว่าเพจไหนนะครับก็ผมจะพิมพ์เป็นบอลเทสไปอีกทีแล้วกันเสร็จแล้วเนี่ยก็มาเลือกที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็ create ครับกดไปเลยตรงนี้ก็ยืนยันนะครับว่าแบบเรารับทราบเงื่อนไขการใช้งานครับแล้วกด yes นะอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือเราใช้ Google Tag Manager ได้ฟรีนะไม่เสียตังค์นะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะพามาที่หน้านี้นะตรงนี้เนี่ยคือวิธีที่ให้เราเนี่ยติดตั้งตัว Google Tag Manager ไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับซึ่งอันนี้ไม่ต้องงงนะครับอันนี้สำหรับใครที่แบบใช้ WordPress นะครับเราสามารถเนี่ยเอาโค้ดพวกนี้เนี่ยไปติดตั้งที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับวิธีทำก็คือให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลด plugin Head แล้วก็ footer injection เข้าไปนะครับ ผมมีเคยสอนแล้วนะในคลิปกันก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอีกทีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับโค้ดอันบนเนี่ยนะเราเอาไปติดตั้งที่ head tag นะครับ มันก็จะมีช่อง head tag นะใน plugin ตัวนั้น ก็คือเราก๊อปตรงนี้ไปแล้วเราก็เอาไปวางตรงนั้นนะครับในช่อง head tag นะ ส่วนตรงข้างล่างเนี่ยครับ คือให้เราเนี่ยก๊อปไปเหมือนกัน แล้วก็เอาไปวางใน body tag นะ ก็คืออย่างที่ผมโชว์ให้ดูตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้ใช้ WordPress นะครับ อย่าเพิ่งเปิดหนีนะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยเพียงแค่เอาโค้ดนี้ไปนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเว็บไซต์อย่าง Sale Page นะครับ อย่างของผมอันนี้นะ ก็จะมีเป็นช่อง Google Tag Manager ใช่ปะเราก็สามารถก๊อปโค้ดนี้นะมาใส่นะ อันนี้คือ 1 ตัวอย่างนะครับ คือแต่ละ sale page หรือว่าเว็บไซต์ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะ ให้เราเอาโค้ดตรงนี้นะครับมาแปะนะตรง GTM ตรงนี้นะครับ ที่เราได้จากเนี่ยตรงขวามือตรงนี้มาแปะไว้ที่ช่องนี้นะครับ แล้วเราก็เซฟไปแค่นั้นนะ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือน WordPress นะครับ อันเนี้ยมันแล้วแต่เว็บไซต์ที่เราใช้นะครับ ส่วนใหญ่เว็บไซต์สำเร็จรูป หรือว่า sale page สำเร็จรูปเนี่ย ก็จะใส่แค่โค้ดตรงนี้นะ ไม่จำเป็นต้องใส่เป็นโค้ดเหมือน WordPress นะครับ ก็สะดวกสบายดีเนาะ เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ที่ตรง tag นะ กดไปเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ให้เรากด new ตรงนี้นะครับ คือตรงนี้จะเป็นหน้าที่เราจะเอา Pixel เนี่ยมาวางไว้นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยติดตั้ง Pixel ไปที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับ ก็ตรงนี้นะให้เราตั้งชื่อไปก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแบบ Facebook Pixel สำหรับเพจอะไรก็ว่าไปนะครับ เพจว่าไปบาบาบานะครับ แล้วแต่นะเดี๋ยวผมจะตั้งเป็นอย่างนี้แล้วกันเป็นตัวอย่างเนาะเสร็จแล้วเนี่ยก็มาตรงนี้นะครับ Tag Configuration กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้มาที่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรง Community Template Gallery เนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มากดค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า Facebook เข้าไป ก็จะมีอันนี้นะครับเป็น Facebook Pixel นะครับ by Facebook Incubator นะก็กดเลือกไปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปใน Workspace นะครับ ก็คือเพิ่มเข้าไปในหน้าบัญชีของเรานะครับ แล้วก็กด add ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ดูที่ตรงช่องนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยก็จะมีคำว่า Facebook Pixel ID นะครับ อันนี้หลายๆ คนคงจะอ๋อแล้วครับ อ๋อ โอเค มันทำอย่างนี้นี่เองนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปนะครับ ดูก่อน เพราะว่ามันยังมีขั้นตอนอีกหลายอย่างนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยไปที่บัญชี Facebook ของเราครับ จะเป็นในส่วนตรงนี้นะครับ สมมุติเราเข้ามาในที่หน้าหลังบ้านนะ ก็มาที่ 3 ขีด แล้วก็ที่ Event Manager ตรงนี้นะครับ อันนี้ใครที่จะมาดูคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมี Facebook Pixel กันแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะ สามารถไปดูคลิปก่อนๆของผมได้นะครับ กดที่มุมขวามือข้างบนตรงนี้ หรือว่าที่ใต้คลิปผมจะแปะลิงก์ของคลิปวิธีที่ผมเนี่ยสอนสร้าง Facebook Pixel ตั้งแต่ศูนย์นะครับจนคุณมี Pixel ได้เลยนะ ไปดูคลิปนั้นก่อนได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยก็คือในหน้านี้ก็จะเป็น Pixel ของเรานะครับที่เราสร้างมา เอาเป็นแบบอันนี้แล้วกันนะเป็นตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นเป็น ID นะครับ ตรงนี้แหละครับที่เราเนี่ยจะก๊อปมาใส่ในช่องที่ผมโชว์ให้ดูใน Google Tag Manager นะครับก็ใส่ไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็ปล่อยไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็น Event นะครับ แต่ว่าขั้นตอนแรกเนี่ยผมอยากจะให้คุณเนี่ยใส่เป็น Page View นะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย Page View มันสำหรับทางหน้าเว็บ เหมือนเป็นแบบโค้ดพื้นฐานนะครับ ให้ Pixel ของเราเนี่ยมาอยู่ในเว็บไซต์ของเราก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะทำแบบเป็น Custom Conversion หรือว่าแบบ Event ต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่ตรงนี้นะครับ ที่ข้างล่าง Triggering นะ จะเป็นแบบวิธีที่จะให้ Facebook Tag Manager เนี่ยจับว่าแบบข้อมูลตรงไหนนะครับ ที่จะนับเป็น Facebook Pixel นะ มันจะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยที่จะให้เลือกก็คือเป็น all pages ก็คือเขาไปที่เว็บของเราเนี่ยหน้าไหนก็ตามนะครับ มันจะเก็บข้อมูลมาหมดเนาะ ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยถ้าเราอยากจะติดตั้งนะครับ Pixel ไปในเว็บไซต์ของเราผ่าน Tag Manager นะครับ ให้เราทำแบบนี้ก่อนนะ มันจะเป็นเหมือนแบบbase code อ่ะ ก็คือแบบเป็นโค้ดพื้นฐานนะครับ base code นะครับ คือแบบสำหรับ Page View นะ ก็เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากด save ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ให้เราทำเหมือนเดิมนะ ก็คืออันเนี้ยเราเอา1 Pixel เนี่ยไปติดที่เว็บไซต์ของเราแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะมีหลาย ๆ อันเนี่ย เราก็ทำแบบนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็กด new เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พิมพ์ไปชื่อใหม่นะครับสำหรับPixel ที่เราจะติดตั้งไปนะ Pixel base code นะครับสำหรับเพจ2ก็ได้นะครับ อันนี้คือเป็นชื่อเพจหรือว่าชื่อ Pixel ก็ได้นะครับ ให้คุณรู้นะ จริงๆเป็น Pixel นะครับ โทษที ตรงนี้เนี่ยต้องเป็น Pixel นะครับ ตรงนี้ดีกว่านะครับ Pixel 2 นะ base code มันจะได้แบบ ตรงตามจุดประสงค์ที่เราทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะ มาเอาตรงแท็กตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น Facebook Pixel เพราะว่าเราไปดาวน์โหลดมาจาก Gallery มาแล้วนะครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ยให้เราเนี่ยไปที่ Event Manager ที่ Facebook เหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปเอา Pixel ของเพจอื่นนะครับ ที่เราต้องการติดตั้งเนี่ยไปใส่ใหม่นะครับ ผมจะเอานี้แล้วกันนะ อันนี้คือเป็นเพจตัวอย่างของผมนะครับ ก็จะมีเป็นนี่นะครับ Health Delivery แล้วก็ Soldering X นะ เดี๋ยวผมจะเอาไปแปะไว้ใน Google Tag Manager เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น all pages เหมือนเดิมครับ แล้วกด save เดี๋ยวอันบนเนี่ยผมอันแรกเดี๋ยวผมเปลี่ยนดีกว่าเป็น Pixel 1 นะครับ จะได้รู้ว่าแบบ มันเป็น Pixel อันแรกนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณทำคือคุณต้องติดตั้งตัว Pixel Helper ไปก่อนนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถดูได้ว่าในเว็บไซต์ของเราเนี่ยมี Pixel ติดตั้งเรียบร้อยหรือยังนะครับ ก็คือตัวนี้นะมันจะใช้กับตัว Chrome นะครับเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome เนาะวิธีการทำนะครับ ให้เราเนี่ยมาที่ตรงนี้นะครับที่ 3 จุดนะขวามือ แล้วเราก็มาตรงที่ More Tools ตรงนี้ครับ แล้วเราก็มาตรงนี้ extension นะมันเป็น extension นะครับ แล้วเราเนี่ยมา ตรงนี้นะครับ 3 ขีดเนาะแล้วก็มาตรงนี้ครับ Open Chrome Web Store นะครับแล้วเราก็พิมพ์ไปว่า Pixel Helper แบบนี้นะครับนี่ครับมันจะคืออันนี้นะครับอันบนสุดเลยนะเรากดไปได้นะครับมันจะเป็นปุ่มติดตั้งนะครับแต่ว่าพอดีว่าอันนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับก็พอคุณเนี่ยกดติดตั้งไปนะครับมันก็จะมาโชว์ตรงนี้เนี่ยข้างบนนะครับมันจะเป็นเหมือนเป็นปลั๊กอินนั่นแหละนะสำหรับตรวจจับ Pixel นะครับว่าในเว็บไซต์ที่เราเนี่ยเปิดอยู่มันมี Pixel หรือเปล่า เสร็จแล้วนะครับก็ให้เรามาที่ตรง Google Tag Manager นะเราก็กด Submit นะครับ Submit ก็คือการที่เราจะแบบเผยแพร่สิ่งที่เราแก้ไขไปเนาะก็กด Continue ตรงนี้นะครับไม่ได้สำคัญอะไรมากโอเค เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ที่เราเนี่ยติดตั้ง Pixel ไปนะครับ แล้วก็เนี่ยจะเห็นว่าไอตัว Pixel Helper เนี่ยขึ้นมาเต็มเลยนะครับ 5 อันก็คือ5 Pixel นะครับ 5 หรือว่า 5 Event เนาะ โอเค เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าจะมีอันนี้นะครับที่ติดตั้งไปนะ Help Delivery นะครับ แล้วก็เป็น Event Page View นะครับ แล้วก็เป็น Soldering X นะครับ Event Page View นะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาเช็คตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย ตรง Event นะครับ Test Event ก็จะเห็นว่ามันก็จะขึ้นมานะครับ อันเนี้ย เป็นเวลา2ทุ่ม41นะครับเนี่ยเป็นตอนนี้นะครับเนี่ยเห็นปะจับได้นะครับที่เราติดตั้งไปเนาะเป็นตัวของ Help Delivery Soldering X ตรงนี้นะครับเราก็กดไปอีกทีแล้วเราก็มาดูตรง Test Event นะครับเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกันนะครับเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ2ทุ่ม41ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็น Event Page View นะที่เราได้มาจากการติดตั้งใน Google Tag Manager แบบนี้ครับ เห็นไหมครับว่าง่ายมากวิธีที่เราจะติดตั้ง Pixel ID หลาย ๆ อันไปในเว็บไซต์อันเดียวนะครับเผื่อซวยโดน Facebook บล็อกขึ้นมานะครับเราก็จะได้มีข้อมูลเก็บไว้กระจายใน Pixel หลาย ๆ อันนะครับสำหรับใครที่ยิง ad ขายของแบบมืออาชีพเนี่ยต้องไปฝึกกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ มันยังไม่เสร็จสิ้นหรอกจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเราทำแบบ conversion เราอยากจะ track พวกแบบเป็น URL สำหรับ thank you page หรือว่า track พวกปุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับเก็บ lead มีขั้นตอนที่เราต้องทำเพิ่มนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าทำยังไงนะครับ ก็ถ้าเกิดมีคนเนี่ยคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ว่าอยากดูนะครับ เยอะแบบที่ผมแบบเห็นว่ามีคนอยากดูเยอะมากๆอย่างเงี้ยผมก็จะเอามาทำนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆแล้วกันนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามผมก็กด Subscribe แล้วกดเครื่องหมายกระดิ่งที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ที่ผมจะทำออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจที่หน้าจอโผล่ขึ้นมานะครับ ไปกดดูได้เลยนะครับ แล้วก็เจอกันที่คลิปนั้นครับ